ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแมวมาเก็บถั่วพูตั้งแต่ตี 5เนาะ ฝนก็ตกรินพายุเข้าเนาะ ก็ต้องเก็บ เพราะว่าย้านบ่ทันแล้ว เพราะว่าได้ส่งแม่ค้าประมาณ 4-5 โมงเช้าก็ได้ไปส่งแม่ค้าเนาะ ถ้าเก็บอันสายก็สิบ่ทันแล้ว ต้องมาเก็บตั้งแต่ตี 5 ฝนตกเฮาก็หยุดบ่ได้ <laughs> ต้องมาเก็บ เพราะว่าถั่วพู ถึงเวลาเก็บก็ต้องเก็บ บ่ว่าหยังเนาะ บักถั่วฝักยาวหรือบักถั่วพูหรือบักงู ถึงเวลาเก็บต้องเก็บค่ะ ถึงฝนตก แดดออก เฮาก็ต้องเก็บ <laughs> ต้องมาเก็บ บางคนก็ในต้นชาวสวนเนาะ ตอนนี้น้ำท่วม ฝนมาน้ำท่วม บางคนก็ผักเสียหาย คือมันบ่รอดนะเนาะ น้ำท่วม แปลว่าขาดทุนเนาะ ของยายแมวยังดี น้ำบ่ท่วมค่ะ ก็พอได้เก็บค่ะ นี่ เก็บไปจนแล้วพุ้นนะคะ แล้วค่อยไปส่งแม่ค้า ใส่ถุงไปส่งเนาะ เริ่มสว่างแล้วตอนนี้ค่ะ วิธีของชาวสวนเนาะ ค่ะ ยังไงก็ต้องเก็บ